ว่ากันใหม่ไปกันต่อครับช็อตนี้ลูกพี่สั่งจ่อหน้าบ้าน แจกยากล้าหาญคนละเม็ดฮะฉีดสเปรย์กรอกปาก ตั้งนะโม3จบพร้อมเข้าครับ3 2 1เข้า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 
มาตั้งล่างตั้งล่างทับแมวเลยครับทับแมวเลยครับทับก้าเลยทับก้าเลยครับตัว เล่นด้วยเล่นด้วย ให้หมด
แมวหมดแล้ว
ให้หมดเลย
แมวเคลียร์
ตัวคนคนอ่ะ เคลียร์ให้หมดตัวคนคนให้หมดเลยครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาที่จะล้อเลียน บูลลี่ หรือกวนส้นตีนใครทั้งสิ้น ผู้ใดที่ปรากฏในคลิป แล้วเกิดอาการไม่พอใจ คันง่ามนิ้วมือ นิ้วเท้า อยากกระทืบผม ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชมแล้วรู้สึกชอบใจชอบใจ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ดูขำๆเด้อ
สวัสดีครับ พวกเรามั่วเมี่ยครับ วันนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศ test war ของเซิร์ฟโกนะฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาดูเกมกันดีกว่าครับ ที่เห็นตรงนี้คือหัวกิวสั่งอัดซ้ายเข้ามาครับ แล้วก็มาชนกับอาบังตัวตึงฮะดูไบบอยก็กำลังหวดกันอยู่ครับ แล้วก็ดูไบบอยก็เริ่มบางครับ เราใช้คนมากเข้าสู้วันนี้เราคนเราเยอะจริงๆ กูก็มัวแต่ ตีกับอบังอยู่ฮะ เพื่อนสั่งเดินไปถึงไหนต่อไหนแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้ามาฮะ ข้างหน้ามี ทางฝั่งของโถยเวนครับ แถวหน้ากำลังตีกันอยู่ครับ กูไม่รู้จะไปหน้าหรือหลังดีตอนนี้เดินไปหน้า3ถอยหลัง4แล้วก็เดินกลับมาที่เดิมอีกเอายังไงครับ ข้างหน้าก็ตะลุมบอลกันอยู่ กูก็เดินไปเดินมาไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เอาเข้ามาอัดที่เดิมอีกอ่ะเอาอัดเข้าไปอัดเข้าไป อัดเข้าไปอัดเข้าไปโอ้โห คือ damage มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะถึงขั้นเอากันตายมันก็ไม่เชิงฮะก็เน้นใส่นัวกันอย่างเดียว ไอ้คนที่ไม่ตายมันก็ไม่ตายนะฮะโอ้โหผมนี่รถเข็นชนจน ฝากระโปรงเปิดอยู่แล้ว ยังไม่ตาย <laughs> มันไม่ยอมตายครับดื้อด้านจริงๆครับเอายังไงฮะ ก็ต้องดูหัวกิวสั่งว่ายังไงแล้วทางซ้ายมีโถไอเวนครับแลบเข้ามา เราจะเอายังไงตอนนี้เราก็บางนะฮะ บางมากๆ แล้วจังหวะนี้ทีมงานก็ เริ่มกลับเข้ามาเติมครับพยายามที่จะกลับมายึดโซนเดิมให้ได้ทางฝั่งอบังก็ยังดื้อด้านนะยังไม่ยอมไป <laughs> หน้าเดิมๆครับยังอยู่เหมือนเดิมเลยฮะเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ฮะ โอ้แล้วพวกของเราก็มาเติมฮะตอนนี้แล้วโถยเวนก็อยากมาแจมฮะตอนนี้มีศาสตร์แอโร่เข้ามาเรื่อยๆ ความพยายามในการที่จะยึดมุมล่างตรงนี้ฮะมันก็ไม่รู้ใครเป็นใครครับตอนนี้ไม่ได้มีใครที่เป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามีเติมกันเข้ามาเรื่อยๆครับทางฝั่งของอบังก็โอ้โหมันก็ยังอยู่อีกนะมันก็ยังไม่ยอมเลิกนะโอ้โหเหนื่อยกับมึงนะ เอายังไงครับตอนนี้หัวกิวก็ยืนเกาหัวแกลกๆครับโอ้โหดูใบบอยไม่ยอมตายจริงๆครับนี่ตกลงทั้งคลิปกูถ่ายแต่บูดูใบบอยอย่างเดียวอะ กูตัดแม่งเลยไม่ยอมตายดีนะ <laughs> เหี้ย ไม่ยอมตายสักทีโอ้จะได้พากคนอื่นบ้างเอามาดูกันต่อครับจังหวะนี้เรายึดพื้นที่ได้แล้วนะแล้วก็ทางฝั่งซ้ายนี่มี โถยเวนะพยายามที่จะเข้ามากวนส้นตีนอยู่ครับยิงกันทีละหน่อยสองหน่อยหน่อยสองหน่อย แต่ต้องขึ้นมาจัดการกับ ทางซิก้าก่อนนะเพราะว่าซิก้านี่เขาพยายามที่จะลงมาป้วนเปี้ยนอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็เคลียร์ซิก้าออกไปครับนี่ ค่อยๆชนเคลียร์ออกไปเรื่อยๆครับ แล้วหัวกิวก็สั่งแล้วครับตอนนี้สั่งให้เดินแล้วครับกูเห็นแล้วแต่กูเดินไม่ทันเพื่อนรอกูด้วย มาแล้วจ้าโถยเวนนี่โอ้โหมึงยิงกูจังเลยเมื่อกี้ ทางฝั่งของโถยเวนก็ พยายามถอยไปเรื่อยๆครับถอยไปเรื่อยๆเราก็ไล่ครับไล่จนตอนนี้เราเองก็ไม่เป็นทรงแล้วเหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นทรงครับโอ้โหไล่ไปไล่มาก็โซนแตกกันกระจายครับแต่ว่าทางฝั่งของโถยเวนี่เขาโถมเข้าไปหาข้างล่างเราครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ตัวนะ ข้างล่างก็มั่วซั่วกันไปหมดครับตอนนี้ข้างบนก็แตกครับตอนนี้ทับล่างเราแตกแล้วโถยเวนเขาดันรวมได้ทั้งนั้นนะเขาหลอกกว่าเฉยเลยครับไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ก็ไม่ยอมหรอกฮะตอนนี้เรากลับมากู้สถานการณ์ครับจะทำได้หรือเปล่าครับตอนนี้ชนเข้าไปครับชนเข้าไปชนเข้าไปโอ้โหนี่รถเข็นกูไล่เบามาอย่างดีนี่ชนชน ชนชนอ้าวติดพิษอ้าวอ้าวชนชนพานาเซียก็ไม่กดนะอยู่ในเกมกูทำอะไรไม่ถูกจริงๆ <laughs> ต้องขอโทษด้วยครับชนเข้าไปครับชนเข้าไปนี่เดินชนเดินเมมไปเรื่อยๆตอนนี้โถยเวนก็ค่อยๆแตกครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะฮะเกมก็ประมาณอย่างเงี้ยฮะก็คือเราไม่รู้เลยครับว่าใครชนะแบบเด็ดขาดนะเพราะว่ามันก็มีการวิ่งไล่กันเป็นหนังแขกอย่างเงี้ยฮะตลอดนะฮะ ทุกโซนนะทุกโซนก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย โอเคครับพอประมาณก็จบที่ ใครบางก็คนนั้นแพ้ตอนนี้โถยเวนบางเพราะฉะนั้นพวกกูก็ ชนะเว้ย <laughs> มาว่ากันใหม่ไปกันต่อครับ เตรียมตัวเลยฮะตอนนี้หัวกิวสั่งจ่อหน้าวาร์ปครับ เตรียมตัวที่จะเข้าครับใน 3 2 1 แล้วก็สั่งเข้าไปฮะตอนนี้ ชาวมั่วเมียครับ เดินเข้าวาร์ปกันมายกขโยงมาครับ เดินผ่านลงมายึดโซนเดิมครับที่ประจำผ่านกิวแมวเหมียว หายไปเลยครับ ขอโทษทีนะจ๊ะแมวเหมียว ลงมาข้างล่างนี่ตรงนี้เจอกับ 16 คนโชว์กับซิก้ากำลังนัวกันอยู่ แล้วก็เข้ามาปิดงานฮะ แล้วก็พยายามที่จะยึดพื้นที่ไว้ให้ได้ครับ ตอนนี้หัวกิวสั่งให้คนที่ตายครับกำลังเข้ามาเติมอยู่ ก็อยากกันนั้นเลยครับ ตอนนี้ฝัดนำแล้วฮะ แล้วก็เดินออกซ้ายมา เจอจ้าเอกับใครก็เจอกับสายฟรีครับ ตอนนี้เราก็ใส่สายฟรี สายฟรีนี่เขาไม่ได้ฟรีจริงๆนะ ผมจะบอกไว้ก่อนนะ คุณไปส่องของก็ดูนะ <laughs> ชื่อกิวสายฟรีนะ โอ้โห แต่ของแม่งยังโหด เอานัวกันเข้าไปครับกับสายฟรีฮะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาตายยากครับ เราก็ต้องใช้คนเยอะข่มเขาว่าครับ สายฟรี ตีเข้าไปตีเข้าไปนี่โอ้โหรถเข็นแต่งซิ่ง เรารถเข็นแต่งซิ่งลุมชนนี่ ชน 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 นี่รถเข็นกูไล่เบามาอย่างดีโอ้โห ชนกันสเกิร์ตเกือบหลุดนะยังไม่ล่วงครับ <laughs> อ้าวชน ตายไหมฮะ จะตายไหมครับเนี่ย อ้าวตายจนได้ครับ ไม่รู้ตายหรือวีวิงเนี่ยกูก็ดูไม่ทันนะ อีกสักคนนะกูแถมให้อะคนเนี้ยมิซึกิบิมบับของกิว16 คนโฉดนะโอ้โห ไม่รู้แม่งเป็นคนหรือแลมโบ้ครับไม่รู้กินอะไรเข้าไปครับไม่รู้ไปแดกที่อะไรมาโคตรเหนียวเลยนะนี่ครับชนนะรถเข็นแต่งซิ่งครับเราแก๊งรถเข็นแต่งซิ่งไล่ชนครับโอ้โหมิซึกิเขาไม่สนใจครับเขาเดินอาดเข้าไปครับแล้วก็ไปแบดอาเชอร์กูตายครับแบดอาเชอร์กูล่วงไปทีละคนสองคนนะเมดก็ล่วงฮะโอ้แล้วเหนียวจริงๆครับดูครับเรากำลัง ลุมกระทุ้งอะหัวกิ้วสั่งเอาให้ตาย แล้วมันไม่ตายอะไรกูตัวต้องทำยังไงฮะนี่ครับชนเข้าไปครับชนเข้าไปโอ้โหไฟวอลงมาพร้อมครับตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าครับจี้ตอนนี้ครับโอ้โหทั้งกิวกูนี่ตีอยู่คนเดียวครับแม่สาวแลมโบ้ครับมิซึกิบิมบับกูเหลือจะเชื่อเลยครับแล้วเราก็ต้องทุบมันให้ตายครับหัวกิวสั่งแล้วต้องเอาให้ตายครับตายไหมตายไหม ต้องเอาครับเอาให้ลงฮะตอนนี้ใกล้ลงแล้วมั้งน่าจะใกล้ลงแล้วมั้งเอาสู้สู้เอาให้ตายโอ้โห11ไม่ถือว่าลุม11ไม่ถือว่าลุม11ไม่ถือว่าลุมเอามันเอามันรถแข็งแตกซิ่งเอาเอาเอามึงตายเปล่า สักที เฮียโคตรเหนียวเลยนะสุดยอดเลยนะโอ้ ตัดมาที่ช่วงเวลาเป็นการเป็นงานนะช่วงเวลาของการหาบ้านนะครับตอนนี้เป็นการช้อปปิ้งอสังหาเราก็ดันมาเลือกบ้านนะได้ตรงกับเรา บังเหมือนเดิมครับดูไบบอยโอ้โห เจอตัวตึงอีกแล้วเจอกันตลอดนะตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเนี่ยจนตอนจะเลือกบ้านเนี่ยจะใจตรงกันอีกโอ้โห ฆ่าไม่ตายแน่นอนนะบังนี่โอ้โหเหนื่อยครับรู้มือกันอยู่แต่คนที่จะฆ่าเราตายได้ก็คือไอ้การเดียนเนี่ยครับโอ้โหตายแล้วใครมันไปเช่าการเดียนวันนี้ แล้วตอนนี้เราก็พยายามเคลียร์นะครับเคลียร์ คน เหล่าทหารเล็กๆน้อยๆของบังนี่เราเคลียร์ได้หมดนะเหลือแต่ บังตัวตึงของเขานะเอาไม่ลงนะไม่ว่ายังไงก็เอาไม่ลงนะตอนนี้ พยายามที่จะไล่ชนอยู่ไล่ชนอยู่ ชนเพื่อเคลียร์บังออกไปครับ บังเขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาสับหินเข้าไปสับเข้าไป ด้วยความหวังที่บ้านจะแตกฮะ บังเขาก็พยายามมาหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาให้แตกให้ได้ครับแต่เราก็ มันยังไม่ถึงเวลาตีของเราตอนนี้เราก็ต้องเคลียร์ครับเคลียร์บังออกไปฮะ แต่มันก็เคลียร์ยังเคลียร์ไม่ได้สักทีโอ้โหอ้าวแล้วก็แตกจนได้ครับเรียบร้อยฮะบังเอาไปแดก ในเมื่อเวลามันยังไม่หมดครับเราก็ต้องเข้ามาต่อครับไม่ต้องเอาบ้านไหนเอาบ้านของอาบังเนี่ยง่ายดีครับเดินสวมวิญญาณนะหลวงปู่เข็มเดินไถเข้าไปครับไฟวอไฟวงไฟวอไม่สนใจทั้งนั้นตอนนี้เดินเข้าไปครับรีบครับรีบรีบครับเรียกว่าล้นเลยเอาหลวงปู่เข็มไถ ไถ ไถบ้านเข้าไปครับโอ้โหแล้วตอนนี้หลั่งไหลเข้าไปถึงหินแน่นอนอยู่แล้วอย่างที่รู้กันนะ 1.0 เนี่ยการกันบ้านเนี่ยมันยากนะครับมันไม่ได้กันกันง่ายๆครับตอนนี้ขึ้นมาถึงหินแล้วครับแล้วก็เริ่มสับแล้วฮะแล้วมาดูกันครับว่า2นาทีสุดท้ายฮะมั่วเมียของเราครับกูพากมาตั้งนานนะจะมีบ้านหรือเปล่า จากที่คิดว่าง่ายๆ easy ครับตอนนี้มันไม่ easy แล้วฮะ ชิบหายแล้วครับตอนนี้ยังตีไม่แตกครับเหลือนาทีสุดเอ้า ไอ้เหี้ยพูดไม่ทันการคำแตก โอ้โห เรียบร้อยครับแล้วเหลือไม่ถึง1นาทีอย่างนี้ ลาก่อนครับบัง <laughs> ได้บ้านครับผมสุดยอดจริงๆแม่แต่ก็เสียวเหมือนกันนะครับวอนี้นี่ต้องบอกเลยครับว่าสนุกมากครับสนุกมากแต่บอกตรงครับเปลืองไว้ชิบเป๋งเลย
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
อ่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับกิลวอร์ในวันนี้ <laughs> ก็สรุปว่าเราได้บ้านนะครับ ต้องขอขอบคุณนะเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วม enjoy กับเราฮะผมนี่เห็นเราเล่นกันเต็มที่แบบนี้แล้วนี่ผมน้ำตาจะไหลเลยจริงๆนะขอบคุณครับขอบคุณมากจริงๆครับ ส่วนคำพูดคำจาใดนะของผมที่ล่วงเกินท่านใดไปก็ตามแต่ครับ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ให้มองเป็นคอนเทนต์ก็แล้วกันนะเพื่อนนะอ่ะครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ